<laughs> จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาวัดนะคะ ไปวัดกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ เสียดายไม่ได้พาดูตั้งแต่เริ่มออกมา ตอนนี้เราก็จะถึงวัดแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ อีกแค่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรก็จะถึงวัดแล้วค่ะ อือฮึ ค่ะ พามาดูถนนหนทางการ อ่า การจราจรของเขานะคะ โอเคอยู่นะจะว่าไป วันนี้รถมันจะเยอะช่วงหลังๆที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ค่ะ ขับเร็วไม่ได้ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ขับเร็วได้ แต่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ทางก่อสร้างใช่ไหมคะ เขาก็มี limit เนาะ คือตรงนี้ก็จะมี limit ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย เราก็ไปได้ร้อยสิบอะไรประมาณนะคะ อ่า ถ้า ถ้าโดนกล้องจับความเร็วก็เสียประมาณ สิบห้า บาท แต่ว่า Orthwanwaan โชคดีไปคือไม่ค่อยได้โดน โดนจับความเร็ว ไม่ค่อยโดนปรับเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า เอ่อ โชคดี <laughs> ต้องบอกว่าโชคดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ปกติ Orthwanwaan เธอก็ อืม ขับรถกวนส้นเหมือนกันน่ะ จะว่าไปนะคะ ขับรถกวนส้น โชคดีตรงที่ไม่ค่อยโดนปรับ โดนใบสั่งเท่าไหร่ บ้านเราเรียกว่าใบสั่งใช่ไหมคะ ค่ะ ไม่ค่อยโดนค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปกันต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อ